สวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น deck list แต่จริงๆคือเป็นการเอา deck เก่ามาอัปเดตเพิ่มเติมนั่นเอง เพราะว่า deck Waterfall นี่คือจัดไว้ตั้งแต่ตอนขึ้นภาค V เลยก็ปีที่แล้ว ได้นะครับ ก็รอกันเหงือกแห้งเลยทีเดียวกว่าของ support ใหม่จะออกนะครับ ซึ่งจริงๆมันจะออกไปทาง Overlord มากกว่า เพราะมันจะมี Overlord ตัวใหม่มา อันนี้ก็ผมเอา Waterfall กลับมาจัดอีกรอบนะครับ ก็จัดเป็น deck ขายฝันไปเลย เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ deck กระแสหลักแล้วล่ะ เพราะว่าตัว deck หลักของคาเงโร่ตอนนี้จริงๆก็จะเป็นตัว Overlord นั่นแหละ เพราะว่า Overlord ในเกรดมันเก่ง แต่อันนี้คือเอามาเล่นขำๆเอาฮานะครับ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาดันสนุกกว่าเล่น Overlord อีก เพราะว่ามันคิดน้อยกว่ากันเยอะนะครับ เป็น deck ที่จะเน้นเอา van ชน van อย่างเดียวเลย ส่วนตัว rear guard นี่จะไม่ได้ใช้เยอะมากก็จะมีหน้าที่แค่มาช่วย retire เฉยๆนะครับ สำหรับ Waterfall นี่ผมใส่ 4 เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหลักของ deck text บอกว่าเมื่อลง van retire เกรด2หรือสูงกว่าคู่แข่ง 1 ใบ กับอีก text คือเมื่อตีถอด soul เกรด3 unit นี้จะบวกหมื่นบวก cri จนจบ battle และคู่แข่งห้าม call sentinel ลงมาการ์ดอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้หากินเดิมๆนะครับ เอา force ยัด van แล้ว van ตีห้าม sentinel ทีนี้ ความเก่งมันจะอยู่ที่ยิ่งตัว Waterfall ตัวใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ ตีหนักขึ้นมากเท่าไหร่ฝ่ายตรงข้ามยิ่งหยุดมันยากมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็จะเป็นตัวที่จะลงตอน ride 2นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี force ยัดใต้เท้า van อยู่ 2 ใบก็จะเป็น พอใช้เทคของตัวมันเองมันจะบวกไป 30,000 กลายเป็นพลัง 43,000นะครับ ซึ่งใน deck นี้ผมจะเสริมด้วยตัวใหม่จากชุด EB06 ก็คือ Calamity Tower Wyvern นะครับ เทคบอกว่าถอด soul 1 retire unit นี้ชี้ van บวก 15,000 จนจบ turn นะครับ ก็จะเพิ่มพลังให้กับ Waterfall นั่นเอง <laughs> ดื้อ ง่ายๆ โง่ๆกันอย่างนี้เลยนะครับ จากพลัง 43,000 ก็จะเป็น 58,000 คือกดไอเนี่ยเทคเนี้ยใบเดียว 58,000 แต่ถ้าเกิดคุณกด 2 ทีได้ อย่างเช่นคุณมี 2 ใบอย่างนี้ กดเทคมัน 2 ทีบวกไป 30,000 จาก 43,000 กลายเป็นตี 73,000 73,000 ห้าม sentinel นี่เรียกว่าหยุดยากมากเลยนะครับ แถม ตัว Waterfall มี cri ด้วย แต่แค่นี้ยังไม่สาแก่ใจครับ ยังสะใจไม่พอ ผมจะใส่ดาโกนิกไกอัดมาด้วย ดาโกนิกไกอัดนะครับ บอกว่าเมื่อ boost ให้เกรด 3 หรือสูงกว่า จ่าย counter blast 1เอา unit นี้วิ่งเข้า soul unit ที่ถูก boost จะบวก cri จนจบ battle ซึ่งถ้าสมมุติมีอย่างละใบในสนามนี้เลยนะครับ43,000 58,000มาตี 58,000 3 cri ได้ทันทีที่ขึ้น drive 2นั่นหมายความว่าถ้าเราตีฝ่ายตรงข้ามจนเขาอยู่ในโซนประมาณ3 damage เนี่ย เราลง ride 2เราลงไกอาร์ตกับคาลามิตี้ แล้วกดเทคของมันทั้งหมดมีเปอร์เซ็นต์ชนะเลยนะครับตรงนั้นเพราะว่ามันตี3 cri นั่นเอง และห้าม sentinel ด้วยน่ากลัวกว่าการ์ดบัตเตอร์อีก ก็ การ์ดสดอย่างเดียวนะครับ นับ shield อย่างเดียวเลย ผมถึงได้บอกว่าตัว Waterfall นี่ยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่มันยิ่งน่ากลัวขึ้นเท่านั้น นะครับ combo ใน deck ก็จะมีแค่นี้ <coughs> จริงๆ คือมันมี combo หนึ่งก็เป็น combo ขายฝัน นะครับ ก็เป็นมุกเดิมก็คือจะใช้ Overlord กับสไตเคน นะฮะ อันนี้เอาไว้ใช้ตอน ride แรก เพราะว่าOverlord เนี่ยเป็นตัวที่ ride แรกแล้วค่อนข้างกดดันอยู่ นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวร่างต้นเลย เพราะว่าOverlord the Great มันต้องการเกรด3ใน soul มันถึงจะ stand van ได้ นะครับ จะใช้ยากไปนิดนึงสำหรับ ride แรกนี่ผมว่าตัว Overlord ตัวเก่าเลยเนี่ยค่อนข้างเก่งกว่า เทคบอกว่า main phase ถอด soul 1 unit นี้บวก10,000จนจบ turn อีก text บอกเมื่อตี hit จ่าย counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ stand Overlord แล้วได้-1จนจบ turn มันน่ากลัวตรงที่ถ้าเกิด ตีเขาปล่อยฮิตแล้วเราเช็คเจอคีเราใช้ text ของ Overlord ลุกขึ้นมาตีซ้ำเขาต้องการนะครับ ไม่งั้นนี่ เพอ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 จะจบเกมตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งพอรวมกับ text ของตัวสไตเคนเข้าไปมันจะทำให้ตัว Overlord ตัวนี้น่ากลัวยิ่งขึ้น นะครับ เทคสไตเคนนั้นถ้ายืน van จะตีไม่ได้ ก็จะได้แค่ ride เราผ่าน เป็นการไม่ให้ damage ไฟตรงข้ามด้วยนะครับ เพราะว่าเรา ride เราผ่านเลย ส่วนอีกเทคบอกว่าเมื่อถูก ride ทับโดยเกรด 3 จ่าย counter blast 1จั่ว1ชี้ van 1ใบบวก5,000บวก cri สำคัญจนจบ turn สำคัญที่บวก cri ซึ่งพอมันรวมกับตัว Overlord Overlord มันจะตี <coughs> สมมติ Overlord ใช้เทคด้วย มันก็จะเท่าไหร่วะ13,000 force หนึ่งลูก23,000ถอด soul blast หนึ่งเป็น33,000บวกเทค5,000บวก cri ก็จะเป็น38,000 38,000สอง cri ตี hit ลุก สำหรับใน ride แรก ส่วนใหญ่คือถ้าเกิดไม่มี PG จะหยุดไม่ได้ นะครับ อันนี้คือวัดใจกันเลย ถ้าเขามี PG ก็ยอมเขาไป ถ้าเขาไม่มีตีฮิตเสร็จลุกขึ้นมา อยู่ที่ว่าเราเช็คเจออะไร ถ้าเช็คเจอ cri โยน cri van แล้วตีต่อ คือถ้าไม่แบบ4-5 damage ก็น่าจะจบเกมได้เลยครับ <laughs> ตรงนั้น เพราะงั้นก็เลยเป็น combo ที่ผมยังคงเอากลับมาเล่นต่อนั่นเองเพราะมันเป็น combo ตลก <coughs> เสียอย่างเดียวคือมันต้องตีฮิตเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคที่เล่นคู่กันอีกชุดหนึ่งมี 2 ชุดนะครับ ride แรกเป็น Overlord ride 2เป็น Waterfall นะครับ ถ้าเกิดดวงซวย Waterfall ขึ้นก่อนก็ ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> จังหวะนั้น แต่ส่วนใหญ่คือถ้าในมือมีทั้งสองอย่างมีทั้ง Waterfall กับ Overlord ก็ ride Overlord ไปก่อนก็ได้ โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องทับสไตเคนสไตเคนนี่คือเอามาเสริม Overlord นิดนึงเฉยๆนะครับเอาไว้เล่นคู่กันแต่ว่าถ้าสไตเคนไม่ได้ ride ตอนเกรด2ไม่เป็นไรครับกูก็ลงไปเป็นตัวตีตีตัดข้างตี van อะไรก็ว่าไปก็ได้เอาไว้รอเสร็จก็ได้ นะครับก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ skill มันขนาดนั้น นี้ใส่มาเอาฮาเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกสไตล์กับคุณเอาออก เปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวตีก็ได้ตัวยิงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมใส่มาเอาฮาเฉย ส่วนตัว ride ลง van มาตรฐานจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าสไตเคนไม่ขึ้น Overlord ไม่ขึ้นอย่างนี้ก็จะ ride เป็นเบอร์เซอร์ดากอนแทน เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul 1 retire rear guard คู่แข่ง1ใบ ถ้า unit นี้ลง van ได้จั่ว1ด้วย นะครับ อีกเทคบอกมาตี van ถ้า rear guard มากกว่าฝ่ายตรงข้ามพลังบวก3,000จนจบ battle ก็เป็นตัวตีเป็นตัวยิงเป็นตัวจั่วโคตรเก่งเลยตัวนี้นะครับยังไงก็ใส่4อันนี้ก็ใส่มาเพื่อเอาจั่วนะครับไม่มีอะไรมาก ขยับก่อน คลิปมันจะยาวเพราะกูมัวแต่ขยับการ์ดเนี่ยแหละวะ <laughs> อีกตัวหนึ่งผมใส่เป็นเนฮาเลมนะครับ เมื่อลง rear counter blast 1ยิงแถวหลังคู่แข่ง1ใบแล้วพลังบวก5,000จนจบ turn นะครับก็เป็นตัวที่จริงๆถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าเนฮาเลมมันใช้ง่ายเฉยๆ ในชุด EB06 มันมี Dragonic Burnout ก็จริงแต่ว่า Burn ผมรู้สึกว่า Burnout มันใช้ยากไปนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องมีเกรด2หรือ3อยู่ใน drop มันถึงจะใช้ text ได้เพราะ text มาบอก counter blast 1เก็บ drop เกรด2เกรด3เข้า soul เอ้ยไม่ใช่เข้าใต้กองพูดผิด แล้วถึงจะยิงฝ่ายตรงข้ามเขาได้ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากไปนิดนึงก็เลยไม่ได้ใช้มันในชุดเก่าก็จะมีอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้ละ รับ ตี van รับ boost จบ battle มุดเข้า soul แล้ว retire rear guard คู่แข่ง1ใบอันนั้นก็โอเคถ้าจะใช้แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ต้องหาตัว boost ให้อีกซึ่งใน deck นี้จะไม่ค่อยใช้ตัว boost เท่าไหร่หลักๆคือมันจะอยู่ที่ van ตลอดเลยเพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่า เนฮาเลมกับเบอร์เซิร์กเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ง่ายกว่าก็เลยใส่มานะครับแต่ว่า อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่มีปัญหาเออโมผมใส่3นะครับ deck นี้ผมไม่ได้ยิงเยอะ หนักไปทางเล่นขายฝันไอ้2ตัวนี้ <laughs> เพราะงั้นก็เลยใส่เออโมแค่3นะครับเมื่อ boost พลังบวก 3,000 จะเป็น boost 11นะครับแล้วก็เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกยิงถูก retire เอาง่ายๆคือโดน text retire ว่าโดนเราตีตก drop อย่างนี้ ก็จะใช้ text ของ unit นี้ retire จั่ว1 retire ตัวเองจั่ว1หงาย dam นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น จำชื่อไม่ได้โทษทีซาเบลดากนิวนะครับถ้ายืน van แล้วตี hit จั่ว1อีก text บอกเมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน turn ของคุณ เหมือนเออโมเลย retire ก็ได้ใช้ text retire ก็ได้จะตีมันตก drop ก็ได้นะครับ retire ตัวซาเบลดากนิวแล้วได้จั่ว1นะครับอันนี้ก็ใส่มาเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเทคมันค่อนข้างดีทีเดียว นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะใส่ตัว boost อะไรหนักๆแบบโกโจใส่เออโมเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามีไอตัวเนี้ยไว้จั่วหรือว่าเอาไว้ใช้ตอนเริ่มหลัง ก็โอเคกว่า <coughs> นะครับแต่ใส่แค่3เพราะว่าที่ไม่พอนั่นแหละก็เลยแบ่งกับเออโมอย่างละ3 3นะครับเพราะว่าจะใส่เป็น ไกอาร์ตกับคารามิตี้อย่างละ4เพื่อมาเล่นท่าขายฝันนั่นแหละ <laughs> จัดแบบกะเอามีมอย่างเดียวส่วนตัวเริ่มบังคับใช้ตัวนี้อย่างเดียวเพราะว่าไม่มีตัวอื่นให้เลือกนะครับอันดูไรทับจั่วเพราะว่าอันนี้เป็น deck standard ผมลืมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับส่วน trigger ก็เป็นสายมาตรฐานนะครับ4 ดอ4 ฮิว8 คี ตามสูตร นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง deck list ก็มีแค่นี้นะครับอย่างที่บอก deck นี้แบบกะขายฝันอย่างเดียว combo อะไรมีไม่เยอะถ้าไม่สวยแต่สะใจ นะครับเอาไปลองเล่นกันได้ถือว่าเปลี่ยนอารมณ์ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเล่น Overlord the Great จนเริ่มเบื่อๆละเพราะว่าก็เล่น ท่าของ The Great จะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัวร์เวลาเล่น The Great นะครับ ถ้าเกิดคุณเริ่มรู้สึกเบื่อๆอยากได้ความเร้าใจแนะนำ deck นี้เลย นะครับ เร้าใจกว่าเยอะฮากว่าเยอะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ deck list อัปเดตของตัว Waterfall นะครับ ก็ในตอนนี้แม้ว่าจะมี The Great มาเป็นคู่แข่งแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เอาไปลองเล่นกันได้ สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ